ไม่กันเอาง่ายหนูฟังนะถ้าเขารักหนูจริงอะไรเขาก็ให้หนูได้
กูยังไม่ได้แทงเลยเฮีย ว่าเป็นไง
แค่หมูตัวเดียวไม่ให้หลานพี่ไม่ได้เนี่ยไม่
เขาเพราะว่าเขารู้ว่าเขาไม่ให้ไง
ถ้ารักหลาน รักหลานพี่จริงๆทำไมแค่หมูแฟชั่นตัวเดียวให้หลานพี่ไม่ได้
นั่นไง
แกงดากิ
อะไรพี่ยังให้หลานพี่ได้เลยแฟชั่นทั้งหลายอ่ะกูงงนะ
ไม่ได้เป็นนะเขาไม่เห็นขอหนูเลยอ่ะ
เจสแม่นี่มันเครื่องสูบคูโบต้า 100 สูบปะนิ
ไม่ก็เป็นคุยยังไงก็เลยแบบจะชวนกันไปดูหนังไงครับพี่จอร์ด
สูบทั้งผัวทั้งเมีย
แล้วทำไมตัวเองถึงให้เขาไม่ได้อ่ะ
เอออันนี้งงแตก โอชา
ไม่อยู่
แล้วไปไหนล่ะ
เขาไปขี้
หาหลานนี่ไงกูเจอละหลานกูอยู่นี่
ครับ
ฮัลโหลน่าจะชามานี่หน่อย นี่ผมได้นี่มาแล้วปู่ได้นี่มาแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้ไปวัดมา
หรอไหนขอดูหน่อย
นี่ ตัวข้างบนอ่ะ
เอาไม่ซื้อต่อน้องแล้วหรอน้องเขามีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแล้วมึง
เอ้ยน้องหนูมีอ่ะ
แล้วไม่บอกแต่แรกล่ะไปโดนมา 2.4 ล้าน
บอกไปแล้วนะหนูบอกแล้วนะ
เฮ้ยขอบคุณครับ ขายเท่าไหร่อ่ะเขาขายเท่าไหร่
1.5
โอ้ไอ้เหี้ยกูไปโดน2 ล้านสี่
ปู่ไปโดนไข่หลอกมาเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนหลานปู่ทำได้เร็วๆอ่ะเรียกอะไร ตะหลุย แกขำอะไรเนี่ย
805ครับ
กดอะไรสักอย่างเนี่ย
เรียกอะไรนะ
805ครับปู่
มีสองตัว เรียกอะไร
805ครับ
นี่ครับ
ปู่พาใครมา
ไหนคนไหน
เนี่ยข้างๆหนูอะ
ตะหลุย
ของพี่หลุยเหรอ
อะไรมาของพี่หลุยอะไรผมซื้อมาเมื่อกี้2.4 ล้านจากโตโปไปวัดบาร์ได้
อ้าว
เลยไปแต่ตอน
แล้ววันนี้
เฮ้ยใครซื้อมาเนี่ยแม่งเปียกน้ำมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ปู่ไปไหนมาคะ
อะไรนะครับ
ปู่ไปไหนมาคะวันนี้
กูไปเล่นลี่มา
แล้วชนะไหมครับชนะไหม
ชนะครับ
ชนะไหมครับโอ้ แล้วปู่จะไปไหนอีกไหมอ่ะ ปู่ไปเล่นโป๊กปู่ไม่เห็นเอาหนูไปด้วยเลย
พวก
ปู่ซ้อนมะเนี่ย
หมูปัง
ตอนเล่นลี่ไม่เห็นปู่จะโทรมาหาหนูเลยปู่บอกว่าปู่จะโทรมาหาหนูอะ บอกมาขอกำลังตัวงานมันใจอะไรไม่รู้ไม่เห็นปู่โทรมาเลย จนเล่นจบแล้วมั้ง
ไม่ จบแล้วก็ปู่โทรไปหาหนูไม่รับ
ไม่มีนะไม่มีเบอร์ปู่เลย ปู่อะแหละไม่มีเบอร์หนูอย่ามามั่ว
ไม่ปู่ก็ไปเล่นโต๊ะปลาโต๊ะโป๊กจบมาปู่ยังเหนื่อยนะนุ่นเอาง่ายหนูปู่ไปเอามาให้หนูจนได้อ่ะเออแค่นั้นเองปู่เหนื่อยขนาดไหน
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่หรอกปู่ต้องทำให้อีกหลายคนเปล่า ไม่เชื่อหรอกปู่ชอบหลอก
เออเอาง่ายปู่รักหนูแค่นั้นแหละ
อืมรักจริง
เอา
หลุยเรื่องอะไร
หรือเปล่า
เอา
อะไรพี่383พี่
เอา เอา คือ
ห้ามขายนะอันนี้พี่ให้คืนนะอันนี้คือพี่ชอบตัวนี้มาก
อะไรเนี่ย
อ๋อคือพี่ถ่ายไหมผมใช่
ใช่ตั้งแต่เมืองเปิดอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมบอกรักกันอ่ะ
อย่าขายนะหลุย
ได้พี่
ไม่มีตังค์ยังไงก็ยัง
ไหนทำไมหนูไม่มีอ่ะทำไมต้องให้หลุยอ่ะทำไมไม่ให้หนูอ่ะ
หนูชอบไหมล่ะถ้าหนูชอบปู่จะให้
อืม โอ้งอม
ตัวเนี้ย
อ้าวแล้วทำไม
พี่หลุยเขา
หลุยต้องกิฟมาให้หนูแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวผมไปเซฟบัตรให้ผมไม่ใช้อยู่แล้วไฟแช็ก
ผม มีหลุย แต่หนูห้ามขายนะมันแพงมากนะ
383
ได้ครับ
แต่หลุยรู้ไหมว่ามีคนมาขอซื้อผมเท่าไหร่ 4M นะตัวเนี้ย
จริงเหรอ
แต่นานแล้วนะแต่นานแล้วนะมันมีไม่กี่ตัว ยังงงตาหลุยไปเอามาจากไหนนะ
เอ้ย
ผมก็ไปไม่รู้เหมือนกัน
ตาหลุยเรียกอะไรนะ
383
ฮัลโหลตาโฉ แกมาป้วนเปี้ยนอะไรกับหลานเนี่ย
ก็อะไรพี่
เงาก็ผมคุยกันอยู่ครับ
หืมใช่เหรอ
ก็คุยแหละแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยเขามาแล้วเขาทิ้งหนูเฉยเลยอ่ะ
อ๋อไปคุยธุระมา
คุยเนี่ยคุยแบบไหนเนี่ยหนู
ครับ เธอเอ้าเธอไม่ได้บอกปู่เธอเหรอ
เขา
ที่คุยกับเขา
อืม
บอกนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเธอมาหาเขาเมื่อวานเนี่ยเขาก็พูดไปว่าเธอบอกว่าเธองอมเธอแพ้แก๊ง SMD อ่ะ
อ๋อ ใช่ครับ ก็เขาพาเธอเสียไงก็เธอแทงเคลดีไปไงเขา
ฮัลโหล
ใช
รู้สึกผิด
กระเป๋าอะไรพี่นาตาชา
สรุปห่นูเป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเขามาแล้วเขาก็ทิ้งหนูเฉยเลย
เฮ้ยไอ้หลุย
ไม่รู้ว่าเขาคุยกับใครบ้างอ่ะ
ไม่ก็ผมเสียก็ผมเสียใจพี่ต๊อดผมพาเขาแบบเขาคาดหวังกับผมไงเขาแทงกับผมไป200,000โดนกินด้วยแทงเคโอดีผมก็เลยงอมไง
เออก็ เราไม่ยอมพาเขาไปแทงอันนี้ไง
ได้เหรอครับ
แต่ไม่ใช่เอางี้เราก็ต้องให้เขาคืน
ได้เหรอครับ
โหลพี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ก็ได้เออส
โหลพี่
อ๋อ
ปอนหน่อย
โหลพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ครับ เขาเป็น ที่รักผมอยู่แล้วเดี๋ยวดูแลให้
โหลพี่
ฮะ
ครับพี่ต๊อด
ฮัลโหลหนูไปเป็นที่รักเขาเหรอ
พี่ต๊อดว่างว่างว่างหรือเปล่าพี่ต๊อด
ใช่พี่เชื่อ
ว่างครับว่างว่าง
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะเขา
เป็นว่าพี่
มีครอบครัวหรือแก๊งไหมครับ
บอกว่าเราคบกันได้ไหมเขายังไม่เห็นพูดกับหนูเลยเราจะเป็นแฟนกันได้ยังไง
ผมอยากรู้ว่าพี่ควักปากฉลามไหมสองรอบอะ
อ้าว
ปู่
เอาอันนี้
ยังไงนี่เจ้าโฉ
ตรงๆถ้าเกิดเราแบบเราคุยกันอย่างเงี้ย
ก็ผิดเหรอสองรอบเลยนะ
รับ add ไหมอะตรงๆเลยถ้ารับ add เดี๋ยวเราคุย
รับแอดอะไร
แอดอะไร แอดอะไรคะ
เอ้า
เห็นเดินไปเห็นเดินไปสองสามรอบอะ
เฮ้ยพี่ต๊อดทำไมพี่ต้องแกล้งไม่รู้อะพี่ มันต้อง
ไม่เราพี่โกงเนี่ย
add ไว้เพื่อแบบเข้าเมืองไม่ตรงกันเผื่อเข้าเมืองไม่ตรงกันก็จะได้บอกว่าวันนี้เข้าไม่เข้ามันจะได้รู้กันพี่เอ้ย
ไม่เข้าเมืองอะไรเนี่ยพี่งงเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยศัพท์ที่เราพูดเนี่ย
เอ้า ก็พี่ก็รู้อยู่พี่ต๊อด
ไอ้ตัวนี้ก็พูดได้น่าสนใจเลยนะ
เออเผื่อแบบเออวันนี้ไม่ว่างนะเดี๋ยวเข้าวันหลังอะไรเงี้ยก็จะได้รู้กันเนี่ยต้องเออจะได้แชทกันไว้
แม่ง แม่ง แม่งรุ่น
ไม่อะ
ไอ้
เอาง่าย
เหี้ยรุ่นใหญ่มันอะไรวะ
เรามีความสามารถอะไรจะมาคบกับหลานพี่อะ
เออไอ้เหี้ย
เอาแล้วพี่ไม่แล้วพี่
ไอ้เหี้ย
เอาอย่างงี้
เป็นอะไรดิอะไรเงี้ยโอ้
เออ
ไอตัวไหล่ซ้ายให้หลาน
ยแก
เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
พี่ได้ไหมหมูอะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่เป็นอะไรดิเสียงพี่เป็นอะไรดิพี่ฉุนอีกแล้ว
ไม่หนูไม่ได้ฉุนก็นี่ไงก็หลานลองขอเขาดิ
โอ้เออก็แก
เหี้ยอะไรอ่าน
ถ้าขอคบ
คือ
ชื่อ
ขอนี้ได้ไหม
เอาแก น่ะ
เออเออด่า
อันนี้คือ
โจ
จริงไอ้เหี้ย
ชี้นำนะเธออัน
โจครับ
เธออันนี้ปู่เธอแบบ
โจครับ
เออไอ้เหี้ยรังแกประชาชนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ชี้นำให้เขาไม่คุยกับเธอนะ
จริงเหรอ
รังแกคนไม่มีทางสู้ไอ้
ใช่
ก็แสดงว่า
เหี้ย
นะเขาแบบเขาชี้นำให้เรา
ไอ้เหี้ยกูควัก
ไม่
ห่างกันนะ
กูยังไม่ได้แทงเลยไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อน
กันเอาง่ายๆหนูฟังนะถ้าเขารักหนูจริงอะไรเขาก็ให้หนูได้แค่หมูตัวเดียวไม่ให้หลานพี่ไม่ได้เนี่ย
เขาชี้นำนะ
ใช่เหรอมัน
ไอ้
น่ะ
เหี้ยแทงว่า
สำคัญกว่าเขาเหรอโจ
เออเออ
ขยะกูไม่ได้แทง
โอเคนะอันนี้คือเขาจะกะทำให้เราเลิกคุยกันนะเนี่ยเขาแบบเขาวางงานนะ
เออ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ เอาเนี่ยเขาวางงานนะเพราะ
ไม่ใช่ ไม่ท่านถ้ารักหลานรักหลานรักหลานพี่จริงๆทำไม
ว่าเขารู้ว่าเขาไม่ให้ไง
ไอ้
แค่หมูแฟชั่นตัวเดียวให้หลานพี่ไม่ได้
ไอ้อะไรวะแก๊งดาร์คคิง
นั่นไง
อะไรพี่ยังให้หลานพี่ได้เลยแฟชั่นทั้งหลายอัน
อะไรเนี่ยเออ ไม่คือ
อืม
ผม
จริง
แล้วทำไมโจถึงให้เขาไม่ได้อ่ะโจห่วงเหรอ
อ่ะแบบผมไป กดฉลามใช่ไหมแต่ทีนี้ผมกดผิดเว้ยเพราะว่าผมจะถืออะไรสักอย่าง
โอ้ มีหมดตัวเลยครับ
หมอเจอหลาด
หนึ่งไอ้เปิดเพลงแต่ว่าผมไปกดผิด
มีแค่ตัวเดียวแล้ว
ผมไปกดไอ้ปากฉลามเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่เว้ยผม
อ้าวก็แสดงว่าไม่ได้รักเขาอะดิ
โอ้
เพิ่งได้คอมมาใหม่เองพี่ผมยังไม่ชินกับคีย์บอร์ดไง
ลองหาดูอ่ะ เดี๋ยวกูเอามาใส่เลยแหละไม่ต้องตื้ออะ
เอาอย่างนี้ไหมครับ
แล้วเขามาบอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะตะกี้อ่ะ
ถ้ารับแอดแล้ว
วันนี้
เขา
ถ้า
แหละ
จะแทงผมอ่ะพี่
เกิดได้มิดคอสักวันหนึ่งเดี๋ยวกิฟให้เลยครับ
เขาบอกเดี๋ยวจะไม่ได้กดอีกอ่ะ
ไม้ก็ให้ก่อนเดี๋ยวให้รับ
เออ ได้คอมมาไม่กี่วันเองอะพี่
เฮ้ยพี่ต๊อดเป็นอะไรเนี่ยไม่ผมจะฟังคำตอบจากเขาพี่ต๊อดโอ้อะไรเดี๋ยว
ยัง ยังพี่ยัง
อ่าโอเค
พี่ ต๊อดเป็นอะไรเนี่ยผมจะคุยกับเขา
บอกว่า
มันไม่
ครับ
ถ้า
ผมอยากพา
ครับฟัง
ยัง
เขา
ฟัง
ไงอ่ะ
ไปพวกดูหนังที่เดอะมอลล์
แบบเดี๋ยวจะไม่ได้แทง
มันไม่ให้หรอก
ด้วยเขาบอกว่าเขาชอบดูหนังที่เซ็นทรัลผมว่าจะพาไปกับเขาอยู่สักวันหนึ่ง
อีกอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเบาะเซ็นทรัลแบบสะอาดกว่าผมว่าจะไปเซ็นทรัลด้วย
หนูไปบอกเขาตอนไหนเนี่ย
ก็เขาถามหนูเมื่อวานว่าชอบดูหนังไหม
เอาก็แฟนกันก็คุยกันเรื่องดูหนังเอาพี่ต๊อดเป็นไร
เอ้าแล้วหนูเป็นแฟนเขาเลยแล้วใช่ไหม กูงงนะ
ไม่ได้เป็นนะเขาไม่เห็นขอหนูเลยอ่ะ
เจสแม่นี่มันเครื่องสูบคูโบต้า 100 สูบปะนิ
ไม่ก็เป็นคุยยังไงก็เลยแบบจะชวนกันไปดูหนังไงครับพี่ต๊อด
สูบทั้งผัวทั้งเมีย
บอกว่าเขาชอบไปดูที่นั่น
เมื่อวานเห็นขอเพลงรักแรกพบให้กันด้วยอ่ะ
อุ้ย
อ้าวใช่เหรอโอเคเดี๋ยวปู่ไปเอง
เอ้า
สรุปหนูขอให้กันเหรอ
ก็เขาขอให้ผมไงครับว่ารักแรกพบก็แฟนก็เหมือนรักแรกพบไงครับ
อันนี้ไม่รู้นะ
โอ้โห หนูไปรักแรกอะ
ไม่พี่พี ไม่ใช่พี่พีเคเขาจะร้องเพลงให้ฟังแล้วหนูบอกว่าหนูขอเพลงนี้ให้คนนี้ได้ไหมแล้วทีเนี้
อืม
อืม
ยพอขอให้ปุ๊บทุกคนมีอาการหมดเลยว่าเหมือนโจเขาแบบมีหวานใจอยู่แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่ ไม่ครับ
ใช
เขาไม่มีน้องไม่มีน้องไม่
แต่ตอนนี้เหมือน
่
มีน้องไม่มี
ไม่พี่แล้วพี่ต๊อดจะไปไหนครับ
แล้วก็แล้วก็มีคนมากอดด้วยต่อหน้าหนูด้วยอ่ะปู่
อืม กอดใคร
ใช่ครับก็มีผมมันนั่นน่ะ ไม่แต่ว่าพี่ต๊อดจะไปไหนแล้วครับทำไมได้ยินอะไรพวกนี้แล้วพี่ต๊อดบอกจะไปเองอะไร
อ๋อมี อ๋อจะ
ปู่ไปเองคืออะไรครับ
ไปอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
นี่แหละชีวิตอิสระของมึงกำลังจะมาเว้ยตอด
ครับพี่ ชอบครับชอบครับ
เอาเลย
<laughs> อะไร
อ๋อไม่
เอางี้ให้หมูให้หลานพี่ได้ไหม
อะไรพี่ต๊อดเป็นอะไรกันผมไม่มีผมมีแค่ตัวเดียวพี่เอ้ย
เออหลุย
เอ๊ะว่าไงพี่
ไอหมูแค่ตัวเดียวเฉยๆให้หลานไม่ได้ไม่บอกชอบหลาน
น่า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  น่า
ให้ได้อยู่แล้วนะพี่โชว์ให้ได้อยู่แล้ว
โอ้โหเข้ากันไปเป็นโคยนั่น
ใช่ระดับเฮีย
แล้วทำไมตัวเองถึงให้เขาไม่ได้อ่ะ
เอออันนี้งงแตก <laughs> งงแตก
ทำไมอะไรอ่ะทำไม พี่ต๊อดเหมือนสะใจเลยอ่ะที่แบบเขาแบบไม่ได้คุยกับผมเหมือนพี่สะใจเลยอ่ะพี่ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ยพี่
ไม่ใช่ไม่ได้คุยก็คุยได้ก็แค่ให้หมูตัวเดียวเอง
ไม่อาการพี่ออกจัดเลยเหมือนแบบ เหมือนแบบถูกหวยโป๊กเกอร์อ่ะเหมือนเล่นโป๊กเกอร์แล้วแบบมีตองมีคิงอะไรพวกเนี้ย เหมือนเฮี้ยวเฮี้ยวเลยอ่ะ
ไม่ฮะ
ทำไมอ่ะทำไมโจไม่สู้เพื่อเขาบ้างอ่ะ
ว่าเออไม่สู้กับหลานบ้างอ่ะ
โอ้ โอเค โอเคงอม อกหักแล้วอ่ะ
งอมทำไมไหนก่อนหน้านี้คุยกันสองคงบอกเราจะอยู่ข้างเธอเองทำไมพอปู่เรามาทำไมเธอไม่สู้เพื่อเราบ้างอ่ะ
เออ
เขาก็ไปเป็นคุยงอมมาเดี๋ยว
ฮัลโหลโจโจ
ผมไปนอนละ
แกปากตอแหลเพื่อเอาใจผู้หญิงเหรอ
ไปนอนแล้ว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 แม่งโดนลุม
เออเออจริงนะจริงนะโอชาพูดไป
ปากตอแหลเอาใจผู้หญิงเหรอ
แม่งโดนลุม เอาคือเอาแต่พี่ผมไม่เอาแล้วเสียใจแล้วพี่
เลข
ไม่ก็
เสียใจแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วผม
เขาอยากมีหมูใส่ข้าง
ไม่ กดออก
เราเขาบอกเราไหนโจบอกว่าโจอยาก add เขาอ่ะโจต้องขอปู่เราด้วยดิ
เนี่ยผมก็งงอยู่ทำไมต้องแอดแล้วทำไมต้องขอปู่ล่ะครับเรื่องของเราสองคนครับ
ๆเออ ไม่ก็บอกว่าเอ้าหนูฟังนะถ้าเขารักหนูจริงอ่ะเขาให้หมูหนูมาอยู่ข้างขวาหนูแล้ว
อืม ใช่
ไม่ใช่
ใช่หรอเขาบอกว่า
อีกอย่างก็คือ
อืม
เขาบอกหนูว่าเขารอเคมอยู่อ่ะปู่เคมคืออะไรหรอครับ
อืม
เคลมก็คือหมายความว่าพวกอะไหล่รถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ หนูเอาง่ายๆนะ
แล้วที่ ผมบอกว่าจะเคลมนี่หมายถึงอะไรครับ
หมูตัวเนี้ยหมูตัวเนี้ยหมูตัวนี้ประมาณ 10M 10M อ่ะมันหาตัวไหนก็ได้เพราะโฉเขามีแลมโบมีอะไรทุกอย่างเลยบอกโหรถ
โหไม่เคยหนูไม่เคยได้นั่งแลมโบเลยนะคะปู่
อันนี้แหละเขา ก็ลองไปนั่งสิ แล้วเดี๋ยวเบิ่งไว้ให้นั่งหน่อยดิ
เอาพี่ต๊อดได้เอาผมไม่เคยอะไรกับพี่นะได้โอเคโอเคไม่เล่นแล้วโอเคบอกแล้ว
อ้าวขอโทษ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  เออขอโทษขอโทษขอโทษ
เบื่อ โอ้สังคมแม่งสุดท้ายก็เอากันจริงนี่หว่าโอเคโอเคผมเลิกเล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ขอโทษ
นี่น่ากินนะครับ
ไหนไหนหลานไหนหลานลองใส่ให้ดูหน่อยตัวนี้ตัวละ4-5M เนี่ย
ตัวไหน
ตัวฟักทองสีส้มอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ ขอพี่โจดีๆเลยพี่โจอาจจะให้น้ำหมูตัวเนี้ย
กูบอกแล้วไงเขาเลี้ยงเองเขาก็อยากได้
ไหน โจโจโจครับ โจครับ
โจครับ
ไม่นะครับพี่ต๊อดเอาจริงครับพี่ต๊อดเอาผมแบบเอาจริงเอา
ครับ
เออหลอกอ่ะขอโทษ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 
จังนะไม่ไหวไม่เอา ผมออกกดออกไปรีดด้วยไม่ได้ละ
เออ เออขอโทษ
งอม
หมู 15M พี่โชว์ให้ได้อยู่แล้วมั้งหมูน่ะ
แซวเล่น เออ
อะไรเนี่ยหนู
เฮ้ยหลุยเมื่อกี้นี้มึงไม่เห็นพี่ชายมึงเอาพี่ได้ไง
เฮ้ยอะไร
โอ้พี่เอาผมสุดเกินพี่
ฮัลโหลมี
เออพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่ไปละ
ครับ
พี่ลำโบมัน
ไม่
อะไรเนี่ย
มีอะไรพี่
แต่
มีแฟชั่นเต็มตัวเลย
ว่า
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
จะให้มา
ผมชอบเขาข้างนอกพี่เอาจริง
เฮ้ย
เฮ้ยมันชอบอะไร
ก็ผมชอบเอาจริงๆเอาจริงๆพี่
พี่ตอนห่วงอะไรเนี่ยพี่ตอนห่วงอะไร
มีจะเป็นศาลพระภูมิแล้วเหรอมี
ผมเปิดอกคุยเลยพี่ ชอบ
เออพี่ตอนห่วงอะไร
ข้างนอกอยากฟอไอจีก็ได้พี่ฟอ
ฮัลโหล
อ่ะไปบอกเขาดิ
อะไรก็ได้
มีนา
ไปบอกเขาดิ
ไม่เขาบอกว่าต้องขอพี่อ่ะ
ได้อ่าโอเค
มีจะแปลงร่างเป็นศาลพระภูมิแล้วเหรอ
น่ะ ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่มีอาการพี่เป็นอะไรไม่รู้อะ
เอ้ามีนาตาชาอยู่ไหมนี่
ไม่มี
พี่เค
แอด
มี
ครับ
แอด
รางวัลให้
อยู่ครับ
แอดได้นะครับพี่
ฉันไหม ฉันทำดีมาก
มีจะแปลงร่างเป็นศาลพระภูมิเหรอมี
ได้ครับได้ได้ได้
ใช
ของโลก
่
ฉันทำผลงานดีมากเลยนะ
แต่แลกกันได้ไหมแลกกันได้ไหมเดี๋ยวเพราะว่า
แล้ว ไม่แล้ว
แลกกับหมูได้ไหม
แบบถ้าเกิดเขาลง story อะไรผมแบบแซวๆได้ไหมครับแบบน่ารักจังเที่ยวไหนอะอะไรเงี้ยได้
มีหนักแล้วมีหนัก จะเป็นละศาลพระภูมินี่
ได้
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เอาพี่ต่อ เอ้าเป็นไรดิพี่เอ้า
โทษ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 
อาการออกไป
โดนดิโดนดิ
ไม่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนมัน
ลุยเอ็งเคลียร์เลยน้อง
ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
อาการออกนี่
พี่ตาบอกตอนมีคนติดพี่ตาอยากกินน้ำ
มันก็ เออ
เอ้ยอาการออกนี่พี่ต๊อดเป็นไรนี่พี่เอ้ย
เอามันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนิดนึงเออก็ให้หลานได้ไหม
ไม่ทำไมต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็เป็นน้องพี่ไม่ใช่หรอก็น้อง OC พี่ไม่ใช่หรอ
เออก็แค่หมูเองเออก็ใช่ก็เนี่ยให้เมนได้ให้แอดได้ให้อะไรได้หมดเลยแต่ขอแค่อันนี้ให้
เพื่อนพี่ไปไหนวะ เพื่อนพี่อะพี่ไป
โหให้อะไรได้หมดเลยคืออะไร
พี่ไม่ได้เอาเองนะ
โอ้พี่ชาย
เนี่ย
แลกกับหมู
ใช่พี่แบงค์ปะ
พาผมลงเลยดิ
เออเลดเอ็มแป๊บนึงไปละ
พี่
เนี่ยผมจะรอให้เขาแบบรับเนี่ย
อันนั้นใช่พี่แบงค์ไหม
ไอ้ที่ใส่หน้ากากมา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะฟอร์ผมก่อนแล้วจะให้ผมฟอร์กลับ
ไหนวะ
แล้วผมจะหาจังหวะที่เขาลง
อ๋อ
story ผม reply เลย
อ่า
เที่ยวไหนเนี่ยอะไรเงี้ย
เอาอย่างงี้เอางี้เดี๋ยวเรื่อง
ไหนอ่ะ
หนูหนูหนู
ไหนวะ
เฮ้ย
หนูหนูหนูมานี่
โอ้เจ้าจริงแล้วเบื่อแล้วพี่ต๊อดเอาจริงแล้ว
ครับครับ
ไม่ใช
ไปแล้วไป่แล้ว
เขาบอกว่าเขาจะกดติดตามฟอยจีหนูเขาจะไปเม้นหนูแล้วก็
ว่า
อันนู้น
ไม่อะไรไม่เคยบอกมิน
แล้ว
อันนู้นใช่พี่แบงค์ไหม
นะครับแต่บอกจะ reply นะ
อ๋อจะ reply แต่ว่า
ถ้า
อะไรนะ
อันนั้นใช่พี่แบงค์ไหม
ฟังอยู่
เออเดี๋ยวไป อะไรนะ
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับฟัง
ก็เลยบอกว่าเออถ้าแบบอย่างนั้นน่ะรีได้แต่ว่าขอเออเอานี้มากันไว้ได้ไหมเผื่อแบบว่าเออทิ้งหลานพี่มันจะได้ไม่เจ็บไง
เนี่ย ทิ้งหลานอะไรครับ
เผื่อวันไหนเออผู้ชายมันเบื่อง่ายไงเผื่อวันไหนเราทิ้งหลานพี่เออมันเขาจะได้ไม่เจ็บ อย่างน้อยก็มี
เขาไม่ให้หนูหรอกเขาดูเหมือนเขากักอ่ะเขาไม่เหมือนเขาไม่นี่กับหนูเลยอ่ะปู
เออ อ๋อ
สวยพูดไป
พี่ต๊อดรู้คือโอเคตั้งแต่
มันรู้ไงถ้ามันให้เดี๋ยวมันโดนสูบเลย
โอเค ตั้งแต่เรื่องไอ้รถนั่นแหละ
<laughs> อะไร เออขอโทษก็แค่หมูเฉยๆก็ไว้ให้เขาไม่ได้หรอ
มาหมูต่อโอเคโอ้ ก็รู้อยู่แก่ใจตัวเองก็รู้อยู่มันคืออะไรอ่ะโอ้พี่ต๊อดก็จะเอากันอย่างเงี้ยโอเคเถอะช่างเถอะโอ้เบื่อว่ะ
ทำไมอ่ะ ทำ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เขาแล้วเขามีสิทธิ์จะได้นั่งรถโจปะ
โอ้โห พี่ต๊อดพี่เคลียร์เลยพี่ทำเพื่ออะไรพี่
เออเออโทษไอ้
โอ้ไม่มีผมคือผมไม่มีรถครับโอ้ยอ่ะ
หลอกหลอกเล่นนะครับไม่มี
จริงเหรอระดับ นี่ยังไม่มีรถนั่งจริงเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ถ้าอยากนั่งรถอยากนั่ง
รถของพี่ต๊อดครับ
ไอ้หลุยแฟชั่น
รถอาสามสี่บ้างอะ
วะสามสี่ไหน
อุ้ย อุ้ย
แต่ว่าคันนี้เขาแบบรับเยอะแล้วอะไม่ได้นั่งหรอก
โอ้โห โอ้โห
คันไหน
โอ้โห
ไปเรื่อยหลานชอบไปเรื่อยนะหลานเนี่ย
โอ้โห
หนูก็ได้นั่งแค่กระบะซิ่งอะเนาะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ก็หนูชอบกระบะไม่ใช่หรอปกอะ
เออหนูไม่ได้ชอบอะ
ก็มีคนบอกว่าหนูชอบกระบะหนูก็นั่งกระบะแหละดีแล้ว
บางทีหนูก็อยากนั่งบ้างแลมโบอ่ะ
ตลกมาก
อุ้ยอินเตอร์สอง
เขาบอกตอนที่ยืนคุยกับผมเขาพูดอย่างนี้ด้วยพี่
ว่าไง
พี่ต๊อดแบบเหมือนพี่ต๊อดซื้อก๋วยเตี๋ยวอะพี่10 บาทอะแต่พี่จ่ายแบงค์พันอะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทอนคืนให้อะทอนเกินด้วยเขาบอกเงี้ย
ได้เหรอ
อ้าวก็แต่เราก็ไม่กล้าเล่นด้วยไงเราจะเล่นบ้าล่ะเดี๋ยวจะให้เลยเต็มร้อย
คือยังไงนะ
เห็นว่าจะทอนย้อนหลังแบบ3 ปีเลย
ได้ให้ทอนให้ทอนได้ผมให้คุณทอนได้หมดเลยหลานรัก
อุ้ย
ได้เลยปู่รัก
โอ้ยเสียงพี่เอาจริงจัดเลยอุ้ย
โอเค
อุ้ยฉุนจัดเลย
ฮะ
อุ้ยเสียง
ไม่ก็ให้หลานเขาได้เล่นได้เรียนรู้
โอ้
เขาจะได้เข้าใจเราไง
เข้าใจว่าอะไรหรอ
ไม่เข้าใจว่าปู่อะเออรักหลาน
แล้วก็อะไรนะ
โอ้2-0แล้วเหรอวะ ปู่คนนี้หวังรักหลานเสมอ
เอาใหม่อีกทีดิ
แบบถ้ามีข้างในทักมาข้างนอกอันนี้ปู่ยอมไหม
อะไรนะ
ไม่ยอมอันนี้ไม่ยอม
อันนี้ไม่ยอมแล้ว
สัตว์เอ้ยจะนอนแล้ว
เรดเอ็มดิ
เอาไงอ่ะโจไม่เห็นสู้เพื่อเขาเลยเนี่ยปู่บอกว่าไม่ยอมแล้วเนี่ย
นะลด2-0โอ้โห
เหม่อใส่อีก
เฮ้ยแหนม
อะไรเอาใหม่อีกทีไม่ได้ยิน
เขาหายไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงปู่ก็หายแป๊บนึงนะ
ไม่ได้มาทำดูปู่หลานเคลียร์ใจอยู่ครับ
อ้าวแล้วเราไม่เคลียร์ใจกันหรอทำไมให้เขาเคลียร์กับปู่อ่ะ
ผมเจอพี่ต๊อดเอาจริงครับไม่ไหวครับ
พี่เป็นไงบ้าง
เราเห็นเธอมาแอบฟังเราคุยกับเพื่อนอยู่อะนานแล้ว
ไปตรงนู้นได้ไหมพี่ไปตรงนู้นได้ไหม
ปอไปแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้ยินเสียงอะไรเนาะนี่นะโดน2-0จริงๆว่ะ เลยเอ็มดีตัสได้ครับได้ครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม โอ้ยเฮียกากที่หมายบาซ่า
เอาพี่พีเคไอ้โรนหาย
พี่พีเคร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับไม่พี่พูดเล่นชง อ่ะเขาไม่น้องพี่มันเอ้ยหลานครับน้องเขามันไม่มีแลมโบพูดเล่น
เอาพี่พีเคไอ้โรนหายไปไหนล่ะ
นั่นไงอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยผมฟังมีส่งเพลงเอ็มดีมาด้วย
ไอตักเรดเอ็มดิ
ได้เดี๋ยวไปแล้ว ขอฟังเพลงนี้ก่อน เพลง MD น้องมันทำมาให้
ทำไมอ่ะเขาพูดถึงแลมโบมันแทงใจดำเขาเหรอ
ไม่ใช่แทงใจดำเขาขายเขา
เหมือน เหมือน อ๋อ
แลมโบเขาอะโดนคนโกงไงโดนคนโกงไปแล้วเขาก็ไปกลับซื้อคืนมันเยอะ
อ๋อ
เนี่ยมีหนูเนี่ยคนนี้น่ะ
ก็นึกฟังอะ
ก็เห็นที่พีเคเล่าให้ฟังอยู่เมื่อวาน
พวกกู SMD แล้วมึงก็รู้กูพร้อมจะลาคิดจะเข้ามาลงพวกกูมึงก็เตรียมตัวมาโดนกูฆ่ามองขึ้นมาข้างบนแล้วมึงจะรู้ใคร number one SMD พวกมึงก็รู้ชื่อนี้และประกันคุณภาพตอนนี้กูใส่สุดดำมึงต้องถอยออกแล้วพวกกูมาเข้าเมืองมึงต้องถอยก่อนแต่กูมึงเข้ามากูตีเข้ามา
เฮ้ย
bro กูเลยมึงอยากกูจะเอาใจมึงส่งเครื่องที่เป็น mob slack กูคิดว่า the up slack แกพวกกู top flag ฟังพอได้น้อยอย่ามาต่อ yeah ฟังพอได้น้อยอย่ามาต่อ
ฟังกัน
yeah เอากูไม่ลบเพราะกูร้อนแรง
เพลงเฟลดีเหรอ
ทองแดงแต่ว่าชื่อ SMD อยู่บนทองแรงกูหาได้เงินเป็นประจำเอาแต่มันนี่นะไปเข้าธนาคารและมึงก็รู้สิ่งที่พวกกูน่ะทำ
ขอลองฟังกัน